สวัสดีครับ พี่น้องชาว Garpor Variety ครับ คลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้นะครับ เราก็มีเจ้า Toyota Crown นะครับ มานำเสนอกันนะสำหรับแฟนๆ Crown นะ ก็ใครกำลังมองหาอยู่ก็ลองจัดไปนะครับเผื่อจะถูกใจนะ อ่ารายละเอียดคันนี้ครับ คันนี้เป็นรุ่น เอ็ม เอส ห้าสิบเอ็ด ครับ คูเป้นะสองประตูนะครับ ทะเบียนกนะครับ ตรงรุ่น เครื่องก็เป็นตัว หนึ่ง จี นะครับ เกียร์ออโต้ครับ ภายในนี้ก็แต่งเต็มมาเลยครับ สภาพสวยๆนะครับ ทะเบียนไม่ขาด เอกสารครบพร้อมโอนครับ รถขับได้ดีมากครับ เครื่องก็เพิ่งทำมาใหม่นะครับ ช่วงล่างใหม่ รถคันนี้น้ำมันล้วนนะครับนะ เป็นตัวสองประตูทรงสปอร์ตหรูมากๆครับ นี่ สไตล์อเมริกันเลยนะ ใครที่ชอบเจ้าคราวนี่นะ ข้างในนี่ใหญ่โตกว้างขวางครับ ไร้ปัญหานะครับ ของที่ใช้นี่ก็เป็นของเบิกใหม่จากศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับนะ ขับไปไหนนี่คือเท่แน่นอนครับ นี่ คันนี้ครับของแต่งครบทุกจุดนะครับ สภาพแบบนี้ก็หาค่อนข้างยากนะ ขับ ขับขี่นี่อุ่นใจได้เลยครับนะ ก็ ใครที่อยากได้คราว แล้วก็บางคนก็อยากจะเอาซากมาปั้นนะครับ คันนี้คือได้ไปนี่ คือใช้ได้เลยครับ พร้อมใช้ได้เลยนะ เจ้าของการันตีมานะครับนะ ของแต่ละอย่างนี่เป็นของดีๆทั้งนั้นนะครับ แอร์ก็เย็นนะ ทำมาใหม่แล้วหมดไป ห้าหมื่น กว่าบาทนะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ด้วยครับ ขับง่ายครับ ขับสบายครับคันนี้ นี่ซื้อไปก็คือใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องเสียเวลามาปั้นซากกันนะครับ ราคาผู้ขายก็ ตั้งไว้ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ใครรับได้ก็ลองจัดไปแล้วกันนะครับ เราเจอก็มาชี้เป้ากันนะครับ เผื่อ ความสะดวกของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็ตามหาอยู่นะ งบพร้อมก็ลองดูแล้วกันนะครับนะ ช่องทางการติดต่อก็สามารถติดต่อผู้ขายได้ผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับนะ จะมีรายละเอียดผู้ขายไว้ให้นะครับ กดเข้าไปในลิงก์นะ ใครที่หาไม่เจอก็ถ้าดูทางโทรศัพท์ก็จะอยู่ทางมุมล่างขวามือนะครับ เป็นลูกศรชี้ลงนะครับ ก็จะมี ให้คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเจอเป็นลิงก์ทาง Facebook ที่ผู้ขายโพสต์ไว้ในกลุ่มนะ ทาง Facebook นะครับ ก็สามารถ เข้าไปพูดคุยครับ ขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าจะนัดเวลาเข้าไปดูตัวจริงก็ได้นะ ติดต่อของรถได้โดยตรงนะครับ ทางช่องเป็นแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับนะ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับ ก็ย้ำกันทุกคลิปนะครับ ยังไงก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยนะครับ ก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับ เพื่อความสบายใจนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ